ສະບາຍດີ สวัสดีครับ ทักทาย FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมในช่องวิถีคนสองฝั่งโขง อยู่กับผมเทพโยครับพี่น้อง เวลา 8 โมงเช้า ณ ประเทศแคนาดา ทักทายพี่น้องฝั่งไทย แล้วก็พี่น้องทางฝั่งลาว รวมทั้ง FC พี่น้องไทยลาวที่ติดตามอยู่ทั่วโลก บ่ว่าสิเป็นทางยุโรป แล้วก็ทางอเมริกาครับพี่น้อง ก่อนอื่นอย่าลืมฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ สิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ นะครับ สำหรับเรื่องนี้ครับพี่น้อง สิมาเว้าถึงในช่วงสถานการณ์เศรษฐกิจลาวกำลังย่ำแย่นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นเงินเฟ้อ ไม่ว่าจะเป็นการงานนะครับ สินค้า ค่าแรงทุกอย่างนะครับ ช่วงนี้ลาวมีปัญหาแทบทุกด้านนะครับ เพราะการบริหารประเทศของผู้นำโง่ใน สปป.ลาวนะครับ ทีนี้คือเรื่องยูทูบเบอร์ใน สปป.ลาวนะครับ ยูทูบเบอร์ที่หาเช้ากินค่ำนี่แหละครับพี่น้องนะครับ น้องๆ ที่เปิดคลิปถ่ายธรรมชาติไปช่วยคนใน สปป.ลาวนะครับ ตามหมู่บ้านต่างๆ นะครับ ตอนนี้ก็มีปัญหานะครับ โดยเฉพาะทางภาคเหนือ เพราะตอนนี้ยอมรับนะครับว่าทางภาคเหนือนี่ เรื่องคนจีนนี่แหละครับ ที่เข้ามาสร้างปัญหาให้กับพี่น้องคนลาวทางภาคเหนือนะครับ ทางแขวงบ่อแก้วครับพี่น้อง สามเหลี่ยมทองคำ หรือว่าเขตเศรษฐกิจพิเศษนะครับ ทางภาคเหนือ แล้วก็เด็กๆ นะครับ ตอนนี้เป็นข่าวทั่วโซเชียลนะครับ แล้วก็สื่อในทีวีลาวเริ่มนำเสนอนะครับ เพราะว่าทนต่อกระแสสังคมไม่ไหวนะครับ พูดถึงเรื่องสาวๆ เด็กอายุ 14 15 นะครับ โดนคนจีนพาไปไลฟ์สดนะครับ ไปซื้อโทรศัพท์นะครับ หอมแก้มจูบแก้มนะครับ อะไรประมาณนี้ เหมือนล่วงละเมิดทางเพศ หรือเป็นการค้ามนุษย์ สังคมใน สปป.ลาวก็แชร์กันนะครับ ทางประเทศไทยก็นำเสนอครับ ตอนนี้ทีวีลาวเพิ่งจะรู้สึกตัวนะครับ ที่ผ่านมาไม่กล้านำเสนอนะ กลัวนะครับ กลัวภาพลักษณ์ประเทศเสียหายนะครับ ไอ้ที่การที่เราไม่นำเสนอความเป็นจริงนี่แหละครับ มันยิ่งจะเสียหายนะครับ แล้วยูทูบเบอร์นะครับ หลายคนตอนนี้โดนนะครับ โดนเจ้าหน้าที่ใน สปป.ลาวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกองหลอนเจ้าหน้าที่นะครับ มีการเตือนด้วยนะครับ ห้ามนำเสนอข่าวสารต่างๆ ที่มันเป็นภาพลักษณ์ที่ไม่ดีต่อประเทศ หรือต่อผู้นำประเทศนะครับ อะไรประมาณนี้ คือไม่ได้จงใจที่จะไปแก้ไขปัญหาสิ่งที่เขานำเสนอ ไม่ได้เอาไปคิดพิจารณาแล้วส่งเจ้าหน้าที่ลงมาแก้ไขนะครับ กลายเป็นจะไปเอาผิดคนที่นำเสนอนะครับ อันนี้นี่คือความโง่ของผู้นำใน สปป.ลาวนะครับ ไม่กล้ายอมรับความเป็นจริง สิ่งที่มันเกิดขึ้น ปัญหาบ้านเมืองทุกวันนี้นะครับ ประเทศเพื่อนบ้านเขายังนำเสนอเลยนะครับ จะปกปิดปิดหูปิดตาประชาชนไปถึงไหนนะครับ ประชาชนเนี่ยเห็นปัญหาแต่ไม่กล้าแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ เขาก็แชร์ลง Facebook ลงเพจเขาเองนะครับ แล้วจะไปเอาผิดเขาตรงไหนนะครับ มันเป็นสิทธิของเขานะครับ อันนี้นี่คือผู้นำลาวคิดได้แค่นี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยคือถ้าเราเห็นตามคลิปนะครับที่ลงตามโซเชียลต่างๆนะครับ อันนี้นี่เป็นเพียงแค่ส่วนน้อยนะครับ ถ้าประชาชนในสปป.ลาวนะ ไม่กลัวว่าจะโดนเจ้าหน้าที่เอาผิด การที่ไปแชร์ทำให้ภาพลักษณ์ประเทศเสียหาย สิ่งที่ไม่ดีเอามานำเสนอนะ ถ้าปล่อยให้ประชาชนนี่นำเสนอแบบเต็มที่นะครับ ถ่ายลงมาเลยมีอะไรครับ มีเยอะกว่านี้อีกนะครับ บางทีเนี่ยคนจีนแต่จะบอกให้คนจีนเนี่ย ไปเอาเงินไปให้พ่อแม่นะครับของเด็กในสปป.ลาวนะครับ ตามภาคเหนือของลาวตามบ้านนอกนะครับ เอาเงินไปให้พ่อแม่ ไปหลอกพ่อแม่นะครับ ว่าจะเอาลูกเนี่ยไปทำงานด้วย ไปทำงานบ้าน จะไปทำงานร้านอาหาร จะเอาลูกเนี่ยไปเป็นแม่บ้านนะครับ จ่ายเงินให้พ่อแม่ไปสมมุติว่าให้ 10,000 บาทนะครับ พ่อแม่ก็ให้ลูกไปเลย พ่อแม่ก็ไม่รู้เรื่องไงนะครับ คือเข้าใจไหมครับว่าพ่อแม่แถวบ้านนอกคือเขาไม่รู้ไงนะครับเขาไม่รู้ว่าเขารู้ว่าคนใจดีเอาเงินมาให้ แล้วเอาลูกสาวไปทำงานด้วยจะได้เงินอีกนะครับเขาคิดได้แค่นั้น ถ้าไม่มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือกระทรวงวัฒนธรรมในประเทศลาวเข้าไปตรวจสอบนะครับ ปัญหามันก็จะเกิดขึ้นนะครับ เพราะพ่อแม่ก็เติบโตอยู่ในเขตบ้านนอก ไม่ได้เรียนหนังสือ ไม่ได้รู้ความไม่ได้มีความรู้อะไรเลยนะครับ ลูกเกิดมาก็ไม่ได้เรียนหนังสืออีกนะครับ อายุ 14 15 เพิ่งจะเรียนป.1 ป.2 ก็ถูกหลอกง่ายนะครับ ผมไม่น่าเชื่อนะครับว่าทุกคนนะครับในสปป.ลาวนะ ผมไม่อยากเชื่อนะครับว่า ทางโซเชียลนี่เขาแชร์กันมาไม่รู้กี่วันนะครับ ไม่รู้ว่าไปมุดหัวอยู่ที่ไหนนะครับ เจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง หรือนักข่าวในสปป.ลาวก็เช่นกันนะครับ เขาแชร์กันเป็นอาทิตย์ 2 อาทิตย์นะครับ เรื่องนี้แหละเรื่องคนจีนนี่ครับหลอกคนลาวไปค้ามนุษย์อะไรต่างๆนะครับ เพิ่งจะรู้สึกตัว ถ้าโลกโซเชียลไม่แชร์นะก็น่าจะปล่อยให้ขายบริการกันไปทั้งประเทศมั้งนะครับ ไม่ได้สนใจว่าเด็กเพิ่งยังไม่พ้นยังไม่บรรลุนิติภาวะนะครับ ยังอายุ 14 15 16 อยู่เลยนะครับ บางคนเนี่ยยังไม่ถึง10 15 ด้วยซ้ำนะครับ เห็นไหมครับ ในคลิปหนึ่งคนจีนให้เงิน 50,000 กีบเด็กเพิ่งจะ 12 มั้งนะครับ 12 13 แล้วให้คนจีนเข้าไปคุกคามอยู่ในชุมชนคนลาวได้ยังไงนะครับ ไปดูคลิปมันโอ้โหมันน่าห่วงมากเลยนะครับ ทุกคนไปดูคลิป คนจีนนี่ถ่ายบุกเข้าไปในหมู่บ้านนะครับ ขึ้นไปบนบ้านนะครับ ไปนั่งกับเด็กๆผู้หญิงอายุ 5 ขวบ 7 ขวบ 10 ขวบนะครับ 7-8 คนนะครับ คนจีนบุกเข้าไปได้ยังไง คณะบ้านนะครับ ผู้ใหญ่บ้านกองหลอนไม่มีเหรอครับ ใน สปป.ลาว ผมถามหน่อยนะครับ ทำไมอยู่ทางภาคใต้ ทำไมเวลาทางภาคใต้หรือว่าทางจังหวัดอื่นๆ ในลาว เวลาคนไทยไป ทำไมคนต่างบ้านต่างเมืองไป ทำไมกองหลอนเจ้าหน้าที่ทำไมมาตรวจสอบไวๆ นะครับ ทีนี้คนจีนนี่บุกไปถึงบ้าน ขึ้นไปบนบ้านด้วยซ้ำนะครับ ไม่เห็นอำนาจการปกครองหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เจ้าหน้าที่รัฐกองหลอนเข้าไปตรวจสอบไม่มีเลย เงียบกริบนะครับ ผมไม่เข้าใจว่าการบริหารประเทศมันยังไง จงใจที่จะค้าคนลาว หรือว่ารัฐบาลลาวไม่มีสินค้าผลิตสินค้าหรือสร้างรายได้ให้กับประชาชนนะครับ ไม่มีสินค้าแล้ว จะต้องสนับสนุนนะครับ ส่งคนลาวไปขายต่างประเทศเหรอครับ โดยเฉพาะเด็กๆ นะครับ ส่งไปขายให้คนจีนเหรอครับ อันนี้นี่คือสาเหตุนะครับ ผมก็เลยไม่รู้ว่าจะคิดยังไงนะฮะ สังคมใน สปป.ลาวนะครับ โดยเฉพาะตอนนี้ทางภาคเหนือ คือภาคเหนือติดกับประเทศจีนไงนะครับ เด็กๆ นี่หายตัวเป็นว่าเล่นนะครับ เด็กอายุ 14 15 โดยเฉพาะผู้หญิงนะ หายตัวตลอดนะครับ ไปโผล่ที่จีน โดนทารุณกรรมนะครับ โดนบังคับค้าประเวณีนะครับ คิดดูครับ อนาคตผู้หญิงหรือว่าผู้หญิงลาวจะเป็นยังไงนะครับ คิดดู มันขึ้นอยู่กับผู้นำประเทศนะครับ ผู้นำมันไม่มีศาสนาหรือเปล่า ไม่มีวัฒนธรรมนะครับ คือผู้นำที่มีหัวความเป็นคอมมิวนิสต์จนเกินไปไง เลยไม่รู้ว่าขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของลาวเป็นยังไง มันไม่รู้ไง มันไม่รู้อยากจะรักษายังไงนะฮะ โอเคครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ นะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมครับพี่น้อง อย่าลืมฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาครับพี่น้อง สิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับ สบายดี